สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Solo Leveling อะไรครับ ไม่ใช่แล้วปะโท Ragnarok idle adventure เกมมหายอดรักของเรานี่เองนะครับโอ้วันนี้มีการรวมเซฟนะ ก็เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้โห ตอนนี้บินชนกันนี่แบบ ถ้าชนกันได้ชนกันแล้วนะ บวกได้บวกแล้วนะ ก็คนเยอะๆกว่าเดิมเยอะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปเรื่องราวสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสายฟรีสามารถ Artifact 5 ดาวได้นะครับ เดี๋ยวขอแจกโค้ดก่อนครับ แต่ว่าโค้ดเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างนะ เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม ต่อไปฉลองรวมเซเวอร์นะครับ วันที่ 1 แจกเอสกาวันที่ 2 แจกหินนะครับ แจกยา โอ้โหแจกของเยอะแยะเลยนะครับ อ๋อ เป็นเรื่องที่ดีครับ ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการทำ Artifact 5 ดาวนะครับ การทำ Artifact 5 ดาวอัน บอสกิว นี่ เราสามารถที่จะเนี่ยครับเห็นปะ นี่เห็นปะ5ดาว Artifact มันมีคนได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ damage ถึงอ่ะมันมีโอกาสได้อยู่แต่ว่ายากนะครับ ก็สายฟรีเนาะถ้าไม่เติมก็มีแค่ทางเดียวต้องหา Artifact 5 ดาวจากตรงนี้นะครับ แล้วไม่ได้หาแค่ชิ้นเดียวนะ ต้องหา 2 ชิ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือการทำ5ดาวเนี่ยเพื่อนๆต้องปลดไล่ step นะ ไม่ได้อยู่ดีๆ ได้ 5 ดาวเสร็จแล้วดีใจเย้ ไม่ใช่นะ เพื่อนๆต้องไปซื้อ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 5 ดาวปลดใช้ 2 แต่ว่าอันนี้มันจะมีโอกาสออก 4 ดาวอยู่แล้วครับ เห็นไหมแล้วก็เป็นในส่วนการเติมไอ้นี่นะครับไอ้กิจกรรมอะไรวะที่มันได้ 4 ดาวมีลืมแล้วว่า อ๋อกิจกรรมนี้ครับน้อง ม้าคนสวยอ่ะนี่เห็นไหม อ๋อโหตอนนี้คุ้มค่าเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบอาจจะได้ Artifact 5 ดาวจากการเปิด หรือว่าจากบอสกิลหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะได้ 4 ดาวเห็นไหม1ดาว 2 ดาว 3 ดาวครบเลย จบเลยครับ อันนี้เป็นในส่วนซีซั่น1นะของรางวัลของน้องสาวทอผ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่มีจริงๆก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ นี่ร้านเดินทางเห็นไหม1ดาว 2 ดาว 3 ดาวแต่ว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของซีซั่น1นะครับ ต่อไปก็คือแพ็ครวมเซฟนะครับ มีแพ็ครวมเซฟนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปให้ดูแพ็ครวมเซฟ รวมเซฟกันอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนหนอหนอมีรวมเซฟแล้วเหรอ แพ็คสัตว์เลี้ยง เลือกได้ ลงเซฟมีเลยไปของว่าตาอ๋อเนี่ยเจอละ แพ็ครวมเซฟ ถ้าเราเลือกกุญแจจะได้กุญแจเปิด Artifact 50 ดอกเลยครับ ก็สามารถไปจัดได้ถ้าเกิดเพื่อนๆแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้ว่าเรามี Artifact 5 ดาวกับ 4 ดาวก่อนถูกไหมครับ อย่างน้อยก็ควรจะมีสักอันหนึ่งอ่ะแล้วก็เปิดสุ่มไม่ได้อีกอันหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะใช้ดวงนะ อ่ะโอเคครับหมีก็สรุปทุกอย่างแล้วครับสำหรับการทำ Artifact 5 ดาวตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับแต่หลักๆจริงๆแล้วเนี่ยคือ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเติม เพื่อนๆไปเปิดตีบอสเนี่ยเอากล่องนี้ให้ได้ก่อนเอา Artifact 5 ดาว 4 ดาวอย่างละหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปเติม เพราะว่ามันก็เป็นการการันตีว่าเรามีอย่างละหนึ่งแล้วถูกไหมพอเรามีอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเราค่อยไปสุ่มครับ เชื่อมีเถอะเพื่อนๆไม่ต้องรีบเลยเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะมีกิจกรรมมาอีกเยอะๆครับเยอะแยะเลยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยจะมีกิจกรรมเติมเงิน Artifact แบบจ่ายถูกอะได้2เลยแล้วก็ตอนนี้จริงๆ ถ้าเกิดมีแนะนำนะ ตอนนี้ยังไม่ควรทำถ้าเกิดสมมุติ ไม่รีบอะนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวมาแล้วครับ Artifact ของ skill แดงสุดท้าย 2 อัน อ่ะตรงนั้นนะน่าเก็บ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่น Solo Leveling ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ติดแงกเลยนะครับผม ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok Idle Adventure ยังมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านเหมือนเดิมนะมีไม่หนีไปไหนนะ ต่อให้ Ragnarok Return เปิด ถ้ายังมีผู้เล่นน่ารักน่ารักเข้ามาดูคลิปหมีอยู่ มีจำนวนอยู่หมีก็ยังลงเรื่อยๆนะครับ เอาไว้แบบคนเลิกเสร็จแล้วแบบโอ้โหลงไปคนดูน้อยแล้วคงต้องจากลา แต่หมีพูดตรงๆนะขนาดสามก๊กอะหมีลงไปอะคนเลิกกันไปเยอะแล้วสามก๊กแท็กติกอะคนดู300 400หมีก็ยังลงเลย เพราะว่าเออก็สงสาร FC ที่เขายังติดตามเราอยู่นะครับแล้วเจอกันนะครับ